ปาด
หางกูเอ๊ะ กูเบิ่งหยังนี่ได้บ่นั่นนั่นแนวเบิ่ง
ปาด
เบิ่งหลานเจ้าของนั่นกูก็ตื่นหนาวนี่
พี่น้องอายุแปดสิบสองนี่คือเล่นโทรศัพท์ป่านวัยรุ่นแท้
เบิ่งหลายเด้อครับเด้อเบิ่งหลานเจ้าของ
ปื๊ด
เบิ่งห่อเสียห่อผ้า อด
ตั้งแต่โทรศัพท์ใหม่คู่มือนี่เลื่อนซุมือเนาะเลื่อนเบิ่งเหรียญมาซุมือเนาะ
ว้ายเรียนเบิ่งคู่มือแล้วบ่ได้เบิ่งได้ผู้อื่นวันเคลียร์ไปนี่ก็อาปากก็ว่าหมาหน่อย
ปื๊ด
วันสุวรรณาใหญ่ออกจังซี่ว่า
กดเป็นละบันนั่นน่ะ
กดไป
เอฟซี ถามอ่ะ
กดไปยังสั้นล่ะพี่น้องเอ้ย
กะเบิ่งติ
ตามภาษาผู้เฒ่านี่ล่ะ
ป้าคือดีแท้ได้ใช้
ซ้ำกันล่ะกับยายนวลเออคือดีละร้านเคยซื้อให้เด้อค่ะ
โทรศัพท์น่ะ ดีบ่
ดีจ้า
มีประโยชน์บ่ได้พอได้เบิ่งได้เลื่อนบ่
แต่เบิ่งอยู่แต่ว่านังเทียก็มืดเขามืดเขาคือนั่งตายจะบ่อยาก
เออ พอได้แก้เซ็งอยู่เด้เนาะ
เออนังเทียไป อันเบิ่งเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งใส่เจ้าของ
บอก เอฟ ซี แน่หลานเคยดีบ่
ดีอยู่จ้าเอากระเบาดูอยู่เด้อ
มาดูอยู่เตี่ย
เอาอยู่
แม่นอยู่บ่เนาะ เอฟ ซี ว่า
โว้ยังมาบอกเอง บ่บอก สิไปย่องผู้อื่นนั่นบ่มีล่ะกูนั่นกูว่าฮักผู้อื่นพร้อมบอกตรงๆเลย
ยายเบิ่งอิหยังอั่น ใช่ล่ะ โอ้ ดูนาริตะน้อย
เออบ้านนี้เคลียร์ไปหมอนึงก็ปากโอ้ยบาดเอ้ยคือจังเป็นตาหน่ายยาวๆก็ดอดคือพอเอ็ดเว้ากันเว้าในใจเจ้าของบ้านคือหน้าเฒ่าออกนอว่าซั่น
อ่า
เว้าได้บ้านนี่เบิ่งแล้วก็เว้าแม่นบ่อ้าปากว่าคือจังเป็นตาหนาใหญ่คือจังเป็นตาหนาแหลมคือพอ บ้านคือหน้าเฒ่าแท้นอว่าซั่น
เล่นเฟซได้ไหมผมมีเฟซด้วย
เอ้ย
ยายมีเฟซส่วนตัวด้วยนะ
ยกไปทั่วทิศทั่วแดนอันนี้เด้อว่าซั่น
คุณยายมีเฟซบุ๊กส่วนตัวแล้วนะ
เฮ็ดด้วย ยกไป ยกไป
อืม
อันเที่ยไปมองนึงก็เห็นสุไปพูน ไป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 หมู่บ้านยาอันนี้ละ
อืม
บอกให้บายเรื่องว่าหมู่บ้าน
สวัสดีตอนเช้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคน
สิไปสิไปใส่มือ
มาไปใส่ได้หรอมื้อนี้ ถ่ายโฆษณาอยู่บ้านมื้อนี้
คือถือแขนคือเลย
หืม
ตื่นจะเลิกดี
อิหยังก็ยาย
คือตื่นแต่ดึกดีแท้ถือใจฉันละค่ะ ที่นอนที่นอนไปใส่
ไปเบิ่งสร้างเขาอ่านก่อน
อ้าวกูเบิ่งไปสนะ
ไปดูช่างเขาทำ
แน่นอน เรียกไปเรียกมา
พื้นดินบ้านตอนเช้าๆพี่น้อง
ถ้าเราเป็นของเขา
เห็นไหมจ๊ะ เขาปรับพื้นดิน เห็นไหม ตอนเช้าเช้า บ้านน้อยๆของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ กำลังปรับดินพี่น้อง อันนี้ห้องโถงไงข้างหน้าห้องโถงโดมข้างหน้า ตอนเช้าเช้า เช้าก็ประมาณวันวันนี้ตื่น ตื่นอัน ตื่น ดุพี่น้องเช้านี่ตื่นดุจะหน่อยเนี่ย เพราะว่า จะไปกินอหย่างเมื่อวานนี่ เป็นช่วงท้องเสียไหมพี่น้อง ไปกินอะไรมาไม่รู้เมื่อวานเนี่ยเป็นทรงท้องเสียเสีย อืม เป็นพี่ท้องท้องเสียจะหน่อยหนึ่งแต่ว่าก็ไข้ขึ้นแล้วล่ะพี่น้อง ดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็ทานโจ๊ก เช้าเช้า ทานโจ๊ก บรรยากาศหลังบ้านไปดูปะ ลมเย็นดีมากนะทุกคนที่เนี่ย นี่ไงแอร์ดังวือวือวือ แอร์ดังวือวือวืออยู่ คุณยายทำอะไร
ข้างถ้วยโอ้ยเนี่ย อืม
อันนี้ถ่ายคลิปนะเนี่ย
อืม
เคี่ยวหมากไปน้ำลังถวยไปน้ำป๊าดไปบ้านคนใหม่เงินเดือนแต่ละจักหมื่นจ้า
เดือนละบาท
แม่บ้านคนใหม่พี่น้องล้างถ้วยล้างหม้อ โอ้ยแม่ต่อยได้สิตกงานเนาะบัดนี้เนาะ ยายต่อยได้สิตกงานไปล้างถ้วยบัดนี้ยังมาล้างถ้วยแทนเหรอพี่น้องเบิ่งเนี่ย คุณยายนวล ก็มาเหรียญน้ำนวลน้ำหลานพี่น้องเอ้ย อุ้ยบรรยากาศดีคักเว้ย คุณนะ ลมถ่วนๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปให้อาหารปลากันพี่น้อง ไปให้อาหารปลากันดีกว่า ลมดีมากเลย ลมเวอร์เวอร์เวอร์โอ้โห เย็นดีใช่ปะ อุ้ย บรรยากาศสุดพลัง สุดสวิงลิงโก้ ไป ลงไปคิดลงไปก่อนเร็ว เอาเร็ว ฮึบ ให้อาหารปลาสิ น้องปลาอยู่ไหนน้องปลาอยู่ไหน ปลาปลาพี่น้อง อืม เศรษฐกิจพอเพียงรอเลี้ยงชีวาพี่น้อง อืม ปาดตัวบักแงเลยพี่น้อง อากาศดีดีพี่น้องมึงเนี่ยคุณนะ บุ้ย วิวหลักล้าน ที่ใครเขาต้องการวะติ ธรรมชาติล้วนๆพี่น้อง วิวหลักล้าน เดี๋ยวอัน เดี๋ยวสิให้อันเพิ่นมาตัด ซุ่มมันออกอยู่มันหก ตัดซุ่มมันออก อืม เนี่ยซุ่มต้นข้าวเป็นอย่างนี้ แต่มันบังวิวมันบ่เห็นหยัง มันอึมครึม มันอึมครึมอึมครึมพี่น้อง สมคิด Are you okay? ข้ามเร็ว อ่ะ ไปขึ้นไปก่อนเลย ไปขึ้นไป โอ้ยคายเหียน เวที เวทีเวที บรรยากาศตอน สายๆ มองเก็บของพี่น้อง ข้าวแบบเม็ดใหญ่อยู่นะ อืม เดินสำรวจ ยามเช้า เอา มีคนมาทำงานแล้วบ่เดี๋ยววันนี้นะ จักออเดอร์จ้า บ้านแพ็กดิ แอดมินมาทำงานเหรอพี่น้อง อันนี้ห้องทำงานของแอดมินนะครับ ห้องทำงานของแอดมิน อันนี้ก็จะทะลุบ้าน ทะลุเฮียนผู้ใหญ่บ้านหลังนี้ อืม ทะลุเฮียนทะลุเฮียน อันนี้ห้องตุยนุ่ย น่าจะบ้านตื่น บ้านตื่นเดี๋ยวพี่น้อง อันนี้ห้องพี่เอ ห้องพี่เอห้องนี้ อันนี้ห้องตุยนุ่ย อันนี้ห้องแม่ต้อย ห้องแม่ต้อย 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 ห้องน้ำห้องน้ำ อาณาจักรแสงทองฟินแลนด์ เฮ้ยเมื่อย แม่ต้อยตากผ้าจ้า
สวัสดีค่ะ ตากผ้าค่ะ
ผ้าแห้งไว้นะช่วงนี้มันร่มดี
แม่นค่ะ
อุ้ย
โอ้ย
เจ้าเนี่ยกับขาก็บอกสมคิดได้ป่ะนี่
ว้าย
ไปไหนมา
ปวดอ่ะเพิ่นเอาเจาะ ผมกินบ่พอสม
ไปไหนมา
ดีใจร้ายบ่
ฝนใกล้เช้าเราจะไปพาไปอาบน้ำอยู่ร้านเห็ดขนไหม ตัดแต่งขน ฮะ
จะตัดฝันบ่มีเอาน้ำสิ
เล็มเอา
ตัดฝันคือจะเขียนมันจอย
อันนั้นมันเป็นแผลเด้ได้ตัด
เต้ก็คือกันเด้เต้คันตัดขนมันแล้วมันเศร้าแล้ว มันบ่ค่อยมักตัดขนมากเต้
แม่ต่อยอะไรสิตกงานมีคนมีคนมาล้างถ้วยให้มันสะดอก โอ้ย โอ้ย เล็บมึงขูดกู หยุด เอาเปลี่ยนได้ป่ะนี่เปลี่ยนใครได้ป่ะนี่ ดูเท่าไหร่ดูเท่าไหร่พี่น้องวันนี้เอาเอาหาวป่ะนี่ ห้ามโดด โอ้ย
นั่นมาแล้ว
กินอย่างนี้ป่ะนี่
ปลาแห้งนี่กิน
ทานอะไรคะ
อืมปลาคอ
ทานปลาขอ
อืม เขาจะซ้ำนี่ล่ะเขาจะไขออกนี่เขาจะกินซ้ำนี่
กินเส้นนี้ก็แล้วป่ะยาย
แล้ว
อืม
เขา
ไม่ได้กินอาหารภัตตาคารบ่ มันบ่เจ็บเขียวบอกก็เป็นแต่แข็งแถบปลานี่
แข็ง นุ่ม หา เขาว่าให้อยากบางคนบางครั้งเขาอยากตาก้อยก้อยนวลนวลบ่เห็นเอาที่เขาที่ไปกินเพื่อจ้าง ตามเรา
คุณยายกินปลา
อืม
ปลาอะไรเนี่ย
ปลาคอปลาคอป่าบ่มีปลาดุกจักโต
ซื้อมาบัดนี้ได้เฮ็ดเอา
อืม แม่ยายเฮ็ด แม่นวลมาอยู่นี่แม่ยายเป็นผู้เลี้ยง เลี้ยงซอยกัน เล่าเป็นตัวนั้นกินมาส่งมื้อเช้ามื้อแลง และให้อ่อนซ่อนแม่สู่โอ้ยจำเราดีข่อยคือบ่พ่อเอา บอก เจ้าของกัน
โอเคพี่น้องไว้เจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
กดไลค์กดแชร์ให้ยายทวดหน่อยจ้า
กดไลค์กดแชร์ให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยค่ะเด้อ
กินข้าวน้ำปลา กินข้าวน้ำปลาแห้งพี่น้อง
อืม
ถ้าได้ตวนบอ ถ้าได้ตัวก็โอนเงินไม่ใส่เนี่ย <laughs> แต่รู้ตัวบอกินข้าวน้ำปลาแห้งพี่น้อง
ไปแห่งอึดจะได้ลูกเปิด
อาหารดีแล้วก็มากินแต่เรามากินยังซีแล้วมากินเจลเจลจิ้มลวกผักผู้เฒ่าเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ
สิไปกินยังมากมายกินยังกระท้องบ่ดี
จัก ตัวเดียวนี่กับมันก็พอแล้วเด่นสีเศร้าแล้วมันซ้ำนี่ก็ได้
พุ่นเนี่ยเราจะกินพี่น้องน้ำปลาข้างหลังพุ่นในบ่อนนั้น
มันพอแล้ว
กินข้าวกับน้ำปลา
มันเรื่องนี้กิน
<laughs> น้ำยังกันแดงๆเฮลบอย
ไม่รวยนะปวดมัน
อืม
นี่แป้งไว้ไม่นวลว่าสั่น นี่แป้งไว้แล้ว
อืม โอเคบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้มาทักทายพี่น้องยามเช้าสวัสดีจ้า
ก็ไม่อยู่นี่
ปาดเมนูอาหารเช้าของคุณยายทั้งสองอะไรนี่ยาย
นี่บ่ ปูดอง
บอกเอฟ ซี หน่อยอันนี้อะไรเนี่ยกระปูดองป่ะเนี่ย
ปูดองส้ม ทอดส้มแล้วก็แจ่วแล้วก็ ผักขี้เหล็ก
แกงผักขี้เหล็ก
จ้า
ปืดเป็นตะขมดีเนาะเป็นตะขมอำลำดีเนาะ
เล่าน่ะ เล่าน่ะแกง
จำไหมยายทวด จำก็นึกก็น้ำเป็นไงรสชาติที่แซ่บบ่
เอาไม่เอา
กินอะไรที
ว่าให้คิด ก็อยากได้มาให้หมูกินซื้อ ถือของรอบเปล่าเขาเก็บมาให้
อืม
อืม
มาให้ เพิ่นต้มเพิ่นแกงกิน
ป้ากินแป้งกินผักขี้เหล็กไหม กินแก้มขี้เหล็กไหม ตึ้มเลย
กิน อยากกินแล้วอยากของมัน
อย่างไร
อาหารเช้าคุณยายนวล
ดองหมู่บ้านนี่หำ
ซุมือสิสิตายจังไดเขามาส่งซุมือมันก็ตายเนาะ
ดองเองบ่เนี่ย
อืมดองหมู่บ้าน
อืม
น้องปูตาบุญคือเก่าล่ะ
อืมหลวง
เจ้าเดียวแล้วมาให้
อืม
ปูก็มาให้
กินเจ้าของกินซะ
ปลาก็มาให้ ว่าสิบอก
อิ่มแล้วกินโจ๊กแล้วเมื่อเช้านี้
ยิ่งบ่ดอง ว่าสิบอกแกกับปูใส่น้ำปลาแดก แกออก เอาเตียวมันนี่ออกบานกินลงใส่ปลาแดกแดงจริง เอาลงเด้อบ่รุ่นเอาห้ำใส่แล้วบ่แม่
บ่
ก็ตายย่างเข้าบ้านเฮาเมืองบ่เอาห้ำมาใส่ปลาแดก อันแม่ย่าเฮ็ดให้มันใส่ปลาแดกและเอาใส่ห้ำแล้วตัวนั้น
ลืม ลืม
ไปสิบแปดรอบในบ้านพื้นห้ำ
เมื่อมันกินแต่ย่างไปกินบุฟเฟ่ต์แต่ย่างหมู่บ้านนี่
ว่างไป
บอกเอฟซีเนี่ยบอกแฟนคลับนะ
ลูกหลานมา ไปได้ไปขึ้นรถขึ้นรถไปที่เขา
ไปห้องบ่สั่งห้องบ่
เขาเฝ้า
ปล่อยมันก่อน มันอยากไปแล้วมันไป
คุ้มมาละบุฟเฟ่ต์ หัวละเท่าไหร่หัวละเท่าไหร่กัน
จ้างแล้วว่าคุณ
ว่า
หัวจักบาทเขาจะกิน
เอาหัวสองร้อยเถอะเว้ย
อืม
เอาตะเกียบเขาก็ไปซอยให้ให้เนาะ เขาว่าขันว่ากินว่าว่าให้กินมันตะเกียบผู้ค้าเขา
หัวละสองร้อย
พี่ก็เป็น
โอเคพี่น้องไว้เจอกันคลิปต่อไป
เมื่อสามพันสอง
พี่ก็เป็น
จะค้นหมู่บ้านนี่
สามพันกว่า
จะค้นหมู่บ้าน
ที่สองบาท
เมื่อสามมันกว้างกับหลายคนเนาะ
มันก็ได้กระดอกเดียว สิบสองสองเป็นยี่สิบสี่
อืมยังก่อน
สิบสองคนสองร้อยแม่นบ่
อืม
สิบสองสองเป็นยี่สิบสี่ตัวนะ
ว่าเสียเขาหายดอกมันสามพันกว่าบาท
มัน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 สองร้อยกว่า มันสองพันเท่านั้นล่ะ
บอกมันหลายกว่านั่นอยู่มันหลายคนกว่านั่นอยู่
เออ
เขานำกลแบบกับมีมาขึ้นนี่ไม่มีก็นำกลไปมันก็เพิ่มขึ้นตัวเนาะ
นี่นี่คนไปน้ำหลัง คนประทานกันได้หรอ
หอมมากพี่น้องโอเคเด้อบายบายสวัสดีจ้า ยายบายบายเนี่ย